โอ้โห เริ่มอาการบ่ดี เกิดอะไรขึ้นกับลิเวอร์พูลครับผม 2 นัดติดครับผมแพ้ทั้งในลีกแล้วก็ในบอลถ้วยนะครับผม แล้วก็หนำซ้ำในเกมนี้นะครับผมต้องเสียผู้เล่นถึง2คนอย่างอลิสันเบเกอร์แล้วก็เอกิติเก้นะ ไม่รู้ว่าเจ็บหนักขนาดไหนนะครับผม แต่ก็เล่นต่อไม่ไหวนะในเกมนี้กาลาตาซารายเอาชนะไปได้นะครับ เปิดบ้านเอาชนะไปได้1-0 วิกเตอร์โอซิมเทนเนี่ยยิงจุดโทษไปนาทีที่ 6 นะครับผม โอ้โห คือเกมรับมีปัญหาจริงๆนะลิเวอร์พูลครับผมคืออย่างอื่นน่ะดีหมดแล้วนะ คือครองเกมทุกอย่างแต่เกมรับมีปัญหาจริงครับผมสำหรับลิเวอร์พูลในเกมนี้ทีมอื่นๆในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมอย่างบาเยิร์นและก็เรอัลมาดริดเนี่ยก็ถล่มกันไปคนละ 5 ลูกนะครับผมโอ้โหแบบเหนือจริงๆนะเล่นนอกบ้านครับผมส่วนเชลซีเนี่ยก็เอาชนะไปได้นะแต่สุดท้ายเชลซีมึงไม่รู้เป็นอะไรครับผมหลังๆมาเนี่ยมึงต้องใบแดงตลอดต้องโดนแดงตลอดอยากไปทหารซะงั้นครับผม โอ้โห มันจะหมดเวลาอยู่แล้วดีๆก็ไปโดนแดงอีก แต่ไม่เป็นไรครับผมรอดูนะ รอบนี้มันเป็นแค่รอบแบบ คือรอบแรกอ่ะมันไม่จำเป็นต้องไปจบอันดับ1อันดับ2มันไม่มีผลอะไรครับผมจบอันดับ7อันดับ8หรือว่า แย่สุดก็ไม่ต่ำกว่าอันดับ24อ่ะก็ยังมีโอกาสผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับผมก็แพ้รอบนี้มันก็ยังไม่มีผลกระทบอะไรเยอะนะครับผมก็ ยังมีโอกาสให้แก้มือนะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผมและมารอดูกันครับผมว่าจะมีผลกระทบอะไรมาถึงเกมลีกหรือเปล่าระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีนะครับผมในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะที่จะถึงนี้ครับผม